สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวตลาดนักเตะนะครับ การย้ายทีมในวันนี้เนี่ยเข้มข้นที่สุดนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ดีลของทิโม วาร์เนอร์นะครับยังไงก็จบนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยขอแสดงความยินดีกับแฟนเชลซีด้วยนะครับ ปิดดีลทิโม วาร์เนอร์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะ เรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงวันเปิดละ จบฤดูกาลนี้ในกฎข้อที่หนึ่งของฟีฟ่านะครับหนึ่งคนเล่นได้สามฤดูกาล กฎข้อที่สองเมื่อคือเอาง่ายๆเนาะไม่ต้องรอเวลาไม่ต้องรอเวลาเซ็นล่วงหน้าได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยมีข่าวอัปเดตเรื่องของวันปิดตลาด ปิดวันที่เท่าไหร่มีในข่าวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเจาะรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็รายละเอียดอีกหลายๆดีลนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากดีลทิโม วาร์เนอร์ สโมสรเชลซีเนี่ยเขย่าตลาดโลกจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าการตลาดเขาสุดยอดนะครับ แต่เรื่องราวของสโมสรอื่นก็มีครับ เรื่องราวของลิเวอร์พูลกับนาบีเกตาอาจจะยังอนาคตยังไม่แน่นอนนะครับ คือเกตาเองเนี่ยถ้าเราดูจากการฝึกซ้อมนี่เขาฟิตมากเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูว่าเกตาจะย้ายกลับไลป์ซิก นี่นะครับ มันมีรายละเอียดมีประเด็นอยู่นะครับ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์ ก็มีเรื่องราวอีกเหมือนกันนะ โอ้โหผมเอ๊ะ แฟนสเปอร์ก็จะคงจะคิดยังไงถ้าผมนำเสนอข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันตอนท้ายนะครับว่าเรื่องราวของนักเตะที่จะเซ็นอ่ะเมื่อเรียกค่าเหนื่อยสูง มูรินโญ่จะยอมหรือไม่นะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดเรื่องราวของบาร์เซโลนาวันนี้มีประเด็นของข่าวเพียบเลยนะครับ ไม่ให้ช้านะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงค่ำวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสโมสรสเปอร์ก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของแรนเฟรเซอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามูรินโญ่จะคิดยังไงอะแต่ที่แน่ๆเนี่ยแรนเฟรเซอร์นะครับ เรียกค่าเหนื่อยนะครับสูงถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขายอมเป็นฟรีเอเจนต์ฟรีเอเย่นในช่วงของซัมเมอร์นี้เพื่อแลกกับค่าเหนื่อยระดับสูงเนี่ย ชัดเจนมากเลยครับเฟรเซอร์เล่นเพื่อเงินดูท่าทีของสเปอร์ก่อนว่าสเปอร์จะเซ็นสัญญากับแรนเฟรเซอร์หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่ดีลที่จบไปแล้วนะครับ ทีนี้เอาเป็นลีกอื่นบ้างเนาะผมเองก็บอกไปแล้วว่ากฎใหม่ฟีฟ่าทำงานทันทีนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเซลตาบิโก้นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับนิลิโต้นะครับซึ่งเป็นกองหน้าของสโมสรเซบีย่านะครับตอนนี้ก็เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วก็ ข้อเสนอส่วนตัวเนี่ยโอเคหมดแล้วนะครับนิลิโต้ก็จะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่นะครับอของสโมสรเซลตาบิโก้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทีโม เวอร์เนอร์นะครับผมคงไม่ต้องไปพูดแล้วแหละว่าทีโม เวอร์เนอร์เนี่ยย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบเป็นทางการนะครับก็ตอนนี้นะครับบทสัมภาษณ์ของทีโม เวอร์เนอร์เนี่ยก็ออกอ่าสู่อ่าได้แฟนแฟนๆของเชลซีได้ฟังละนะครับว่าเขาให้สัมภาษณ์อะไรนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่มีความโดดเด่นนะครับและทีโม เวอร์เนอร์เองเนี่ยก็รู้สึกยินดีและตื่นเต้นอย่างมากที่ได้มาอยู่กับเชลซีในวันนี้นะครับส่วนผู้อำนวยการอของสโมสรฝ่ายของของเชลซีอ่ะผู้หญิงนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาก็คือมารีน่าเนี่ยก็กล่าวต้อนรับเรียบร้อยนะครับทีโม เวอร์เนอร์เนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับน่าจะเซ็นสัญญาอยู่ในน่าจะห้าปีอะนะครับประมาณนั้นนะที่สื่อบอกไว้ประมาณนี้นะครับรับค่าเหนื่อยก็สูงนะครับก็ตามนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับแฟนเชลซีอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันต่อนะครับดีลยังไม่จบนะดีลต่อไปนะครับจับตาดูสถานการณ์ให้ดีนะครับเบนชีเวลตกเป็นข่าวว่าสโมสรเชลซีพร้อมที่จะทุ่มเงินนะครับหกสิบล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเบนชีเวลของเลสเตอร์ซิตี้ เชลซีเอาอีกแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบอร์ริงแฮมนะครับเมื่อเช้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอแบบ ยากจะปฏิเสธให้กับจูดนะครับแต่ในสถานการณ์ในตอนเย็นนี้เปลี่ยนไปครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับพร้อมที่จะทุ่มเงินสูงถึงยี่สิบล้านยูโรในการเซ็นสัญญากับจูดเบอร์ริงแฮมและอาจจะสูงถึงสามสิบห้าล้านยูโรที่ดอร์ทมุนด์จะสู้กับแมนยูตามรายงานจากบิลนะครับฉะนั้นผมไม่แน่ใจเลยนะว่าจูดเบอร์ริงแฮมเนี่ยเขา สุดยอดอะไรขนาดนั้นนะครับก็ตามนี้นะครับดอร์ทมุนด์สู้กับแมนยูอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเปโดนะครับก็เปโดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับก็ย้ายซบโรม่าเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็จะเล่นให้กับเชลซีจนจบฤดูกาลนี้นะครับรายละเอียดส่วนตัวก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสำคัญ เรื่องราวของตลาดนักเตะในวันนี้นะครับก็ยูฟ่านะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตลาดนักเตะนะครับจะปิดในวันที่ห้าตุลาคมนี้นะครับ ลีกไหนที่เปิดทำการแข่งขันก่อนลีกนั้นก็สามารถเล่นไปแล้วก็เสริมทัพนักเตะไปได้แต่วันสุดท้ายของวันเสริมวันที่เสริมทัพก็คือวันที่ห้าตุลาคมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่หกนะครับจะเป็นวันที่ทุกสโมสรต้องส่งรายชื่อผู้เล่นที่ลงทะเบียนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกนั่นเองนะครับฉะนั้นทุกสโมสรจะต้องเคลียร์เรื่องของนักเตะก่อนวันที่ห้าตุลาคมนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของตลาดนักเตะในปีนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวกันแบบจัดเต็มบ้างนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวสำคัญนะครับเรื่องราวของทิโม เวอร์เนอร์เนี่ยผมขออนุญาตเจาะประเด็นนะเมื่อกี้ผมพูดคร่าวๆว่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับก็ล่าสุดในวันนี้นะครับตามรายงานเชิงลึกผมขออนุญาตเจาะพิเศษให้กับแฟนเชลซีเลยในข่าวในสรุปข่าวนี่แหละนะครับ เชลซีได้ยืนยันนะครับว่าได้ลงนามกับทิโม เวอร์เนอร์ของไลซิกเรียบร้อยมูลค่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ทีนี้เนี่ยในข่าวบอกว่าตกประมาณห้าสิบสองล้านปอนด์จริงหรือไม่คำตอบคือจริงครับมันมีรายละเอียดของโบนัสและก็รายละเอียดส่วนตัวอีกนะครับซึ่งรวมแล้วอ่ะ ก็จะประมาณห้าสิบสามล้านปอนด์ แต่ถ้าเป็นเงินสดจริงๆนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นี่คือส่วนต่างที่เกิดขึ้นในดีลของทิโม เวอร์เนอร์นะครับทีนี้เนี่ยมาพูดถึง สถิติต่างๆนะครับที่น่าตื่นเต้นของทิโม เวอร์เนอร์ผมแปะ Twitter ตัวนี้ไว้เลยเนาะสรุปง่ายดีนะครับว่าการยิงประตูในฤดูกาลนี้ของทิโม เวอร์เนอร์เป็นรองแค่ลีโอเนลเมสซี่ อยู่ในระดับเดียวกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แล้วก็ชิโร่อิมโมริบี้แล้วก็จอร์แดนซานโชของดอร์ทมุนด์ก็เหมือนกันซึ่งใกล้เคียงกันมากเลยนะครับนี่แหละการเซ็นสัญญาแบบคุณภาพของเชลซีชัดเจนตามนี้นะครับนี่ผมเอาสถิติเทียบให้นะครับใกล้เคียงเมสซี่เลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเมื่อกี้ทีโม เวอร์เนอร์แล้วผมเอาพูดข่าวเชลซีเยอะเนาะพูดอีกข่าวนึงแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวของเดสมอร์เทนนะครับเดสมอร์เทนเนี่ยก็ต่อสัญญาเพิ่มกับนาโปลีอีกสองปีเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันนะครับก็วันนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับซีดีซีดานนะครับจะใช้การพูดคุยกัน ทางออกที่ดีของมาดริดก็คือการพูดคุยกันถูกต้องแล้วครับสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยอุดมไปด้วยนักเตะระดับโลกนะครับแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ซีดานต้องคุยกับแกเรตเบลนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยการคุยกับแกเรตเบลนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเพราะยังไงก็ตามแกเรตเบลจะอยู่จนครบสัญญาที่เหลืออีกสองปีชัดเจนตามนี้นะครับความสัมพันธ์ที่ดีของเบลกับซีดานเนี่ยเหมือนจะกลับมาอีกครั้งผมใช้คำว่าเหมือนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับรวมถึงสโมสรเรอัลมาดริดด้วยนะครับวันนี้เนี่ยสนใจนะครับดาบิดอาราบานะครับซึ่งเป็นแบ็กซ้ายของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับทีนี้เนี่ย อาราบาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตามรายงานจาก เดอะเทเลกราฟ สโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอยากขาย แต่รอให้บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดเสนอราคามาชัดเจนตามนี้นะครับแม่ การเจรจาอย่างเงี้ยทำใจลำบากเนาะเพราะว่าถ้าเงินไม่เยอะจริงๆอ่ะเจรจาไม่ได้หรอกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต้องการเซ็นสัญญากับลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นนักเตะที่ย้ายไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงสนามอ่ะสัญญาของลูคัสเฮอร์นันเดสนะครับมีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นู่นนะครับสัญญายังอีกยาวไกลเลยนะครับแล้วก็ตามรายงานจากเลอกิฟสปอร์ตนะครับว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคงไม่รอเวลาแล้วคงจะทุ่มเงินก้อนใหญ่เพื่อเซ็นสัญญากับลูคัสเออร์นันเดสเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโกซิวานะครับวันนี้แฟนสเปอร์เนี่ยน่าจะมีรอยยิ้มได้นะเพราะว่าวันนี้นะครับเจ้าตัวเองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า สโมสรเอเวอร์ตันของอันเชลติและสโมสรอาร์เซนอลและก็สโมสรสเปอร์ที่เป็นเต็งหนึ่งนะครับสนใจที่เซ็นสัญญากับตัวของเขาเพียงแต่ว่าเทียโกซิวาเนี่ย เรียกค่าเหนื่อยสูงถึง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับอายุสามสิบห้าปีแล้วแต่เรียกค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่เขาเป็นระดับโลกนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสามสโมสรต้องตัดสินใจดีๆนะนะครับดูเดวิดลุยเป็นตัวอย่างเมื่อคืนนะครับพออายุมากเท่าไหร่ปั๊บความเชื่องช้ามาเจอเกมเร็วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์ไม่ได้ก็ได้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าวันนี้ใครอีกเนี่ย ความพร้อมล่าสุดเหรอของแมนยูอ๋อ แองเจลโกเมสอ่านี่ครับ ดีลของแองเจลโกเมสนะครับในเรื่องราวของการต่อสัญญานะครับวันนี้น่าจะเป็นข่าวดีของแองเจลโกเมสนะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับแองเจลโกเมสเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอ Official อย่างเป็นทางการจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับวันนี้เนี่ย เป็นข่าวกับฮัสเซมเบนเยดแดอีกแล้วนะครับแต่ข่าวนี้เนี่ยราคาลดลงนะครับราคาเหลือประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในฝรั่งเศสนะครับความเป็นไปได้มีโอกาสสูงเลยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมุซ่าเดเมเล่อยู่ที่หกสิบล้านปอนด์แต่เบนเยดแดเนี่ยที่โซชาชอบผมใช้คำว่าโซชาชอบนะเพราะเขาชอบนักเตะคนนี้นะครับลักษณะเหมือนกับเอริงฮาลันนะนะครับก็ถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญาได้นะครับจ่ายเงินแค่สี่สิบล้านปอนด์แค่นั้นเองนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกริลิชกันนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับผมอ่านกระทู้ของแฟนแมนยูเนี่ยผมนึกถึงเลยผมจะต้องพูดดีลของแจ็คให้ได้เนาะวันนี้นะครับผมพูดในดีลของแจ็คข่าวล่าสุดก็คือแจ็คกริลิชนะครับหลังจากที่ทราบว่าค่าตัวของตัวเองสูงถึงแปดสิบล้านปอนด์นะครับตอนนี้เจ้าตัวจะใช้วิธีการรอไปจนจบฤดูกาลนี้ยังไม่เคลื่อนไหวอะไรนะครับยิ่งเคลื่อนไหวราคายิ่งสูงขึ้นนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราเช็คราคากันไปเรื่อยๆสำหรับดีลของแจ็คนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับเรื่องราวของลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ย ตกเป็นข่าวกับราอูล จิมิเนสด้วยนะครับมันเคยเป็นข่าวแล้วนะทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดในวันนี้นะครับราอูล จิมิเนสนะครับก็ได้บอกกับทางสโมสรนะครับว่าเขาจะขอย้ายไปอยู่กับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นประเด็นมากมายนะครับราอูล จิมิเนสอายุยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับและเขาเองเนี่ย เขาใช้คำว่าต้องการประสบความสำเร็จ เนี่ยไอ้คำนี้แหละฉะนั้นสโมสรวูฟแฮมตันก็คงจะเข้าใจแล้วครับว่านักเตะเนี่ยที่เป็นนักเตะเก่งๆเนี่ยท้ายไปปลายช่วงของจุดที่ตัวเองกำลังพีคอยู่เนี่ยถ้ายังพอเล่นให้กับสโมสรใหญ่ได้เขาจะเลือกเซ็นซึ่งวันนี้ราอูล จิมิเนสเนี่ยอยากจะเซ็นกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนาบี้เกต้ากันนะครับวันนี้นาบี้เกต้าก็ตกเป็นข่าวนะครับว่าในซัมเมอร์นี้เนี่ยสโมสรไลซิกนะครับจะดึงตัวนาบี้เกต้ากลับไปนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่ายังมีสโมสรเอซีมิลานอีกหนึ่งทีมนอกจากไลซิกที่จะดึงตัวของอ่าตัวของนาบี้เกต้ากลับไปอีกครั้งนะครับแต่ผมเชื่อว่าข่าวนี้ต้องฟังหูไว้หูเลยนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยภายใต้การนำของเจอร์เกนคล็อปนะครับว่าการที่จะปล่อยนักเตะ key man ออกไปยากที่สุดเลยชัดเจนตามนี้นะครับก็ดูต้องฟังหูไว้หูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรูเบนเนเวสนะครับวันนี้นะครับก็ตกเป็นข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอามาแทนที่นาบี้เกตานะครับแต่ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับยังคงอ้างถึงนอกจากรูเบนเนเวสแล้วเนี่ยยังพูดถึงอาดามาทาเร่อีกนะครับฉะนั้นในสื่อต่างประเทศในวันนี้ที่มาก็คือมิลานไลฟ์นะครับก็มีการพูดถึงในสองดีลนี้ที่ขยับก็รอดูกันต่อไปสำหรับดีลของรูเบนเนเวสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนดี้คิงนะครับแอนดี้คิงเนี่ยเป็นกองหน้าที่เล่นให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มานะครับก็อยู่มาตั้งสิบหกปีแล้วนะ เขาก็เป็นคนเก่าคนแก่ของสโมสรนะครับวันนี้นะครับแอนดี้คิงได้ออกมาขอบคุณนะครับว่า เป็นผู้เล่นที่เหลือเพียงคนเดียวที่อยู่ในยุคก่อตั้งของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับชายคนนี้นะครับสร้างความสำเร็จและรอยยิ้มให้กับแฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้มาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องอำลาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อยู่กับเลสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่อายุสิบหกปีอะลงสนามให้เลสเตอร์ไปทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบแปดนัดนะครับจนถึงตอนนี้เองเนี่ยแอนดี้คิงน่าจะสามสิบสองได้แล้วเนาะประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับมันเป็นวิถีของฟุตบอลจริงๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรวูฟแฮมตันนะครับวันนี้นะครับก็สนใจที่เซ็นสัญญากับเฮซุสโคโรนานะครับก็เดี๋ยวรอดูข้อเสนออย่างเป็นทางการดีกว่าเพราะว่าในสื่อเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องของค่าตัวบอกแค่ว่าวูฟแฮมตันสนใจแค่นั้นนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดาวิดลุยนะครับถ้าเมื่อคืนนี้เออผมลืมพูดถึงผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยนะครับเมื่อคืนนี้คู่แรกแอสตันวิลล่าเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็คู่ที่สองในแมนซิตี้ถล่มอาร์เซนอลไป สามศูนย์ นะครับนัดนี้ดาวิดลุยเนี่ย พลาดในลูกที่สองแล้วยังโดนใบแดงโดยตรงอีกนะครับก็ในสื่อต่างประเทศนะครับก็พูดถึงอนาคตของลุยแล้วนะว่า ถึงเวลาแล้วที่ดาวิดลุยจะต้องตัดสินใจแยกทางกับอาร์เซนอลประโยคคลาสสิกจริงๆเลยสำหรับการอำลากันแบบนี้นะครับก็ตามนี้นะครับมันเป็นวิถีของฟุตบอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับวันนี้นะครับสเปอร์จะขายเซิร์กโอริเยนะครับแล้วก็คายวอลเกอร์พีเตอร์นะครับซึ่งมีสโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยจองล่วงหน้าแล้วนะครับส่วนน้ามูก็จะเสริมทัพไรอันเฟรเซอร์ทีนี้ก็มาคุยกันเรื่องของค่าเหนื่อยอีกนะครับขายสองดึงเฟรเซอร์ฟรีก็รอดูกันนะครับสำหรับเรื่องราวของสเปอร์นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นควันหลงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเชื่อว่าแฟนของอาร์เซนอลเนี่ยเห็นละว่า อะไรคือจุดอ่อนของอาร์เซนอลมันเยอะไปหมดเลยเมื่อคืนนี้นะถ้าเบนเลนโน่นะไม่ top form นะครับโอ้โหโดนเยอะกว่านี้อีกนะครับเนี่ย ประตูระดับโลกจริงอย่างแท้จริงนะครับก็วันนี้นะครับมิเคล อาร์เตต้านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าความพ่ายแพ้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผมจะต้องปรับอาร์เซนอลให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมคือตรงๆเลยว่า อาร์เซนอลต้องขายนักเตะเยอะแยะเลยที่จะต้องซื้อเข้ามาใหม่และปรับให้เป็นทีมของมิเคล อาร์เตต้าอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับเอาใจแฟนเอาใจช่วยแฟนในปืนใหญ่ทุกคนนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะทั้งหมดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับอัปเดตให้หมดแล้วนะครับเรื่องราวของทีมโอเนอร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Official ไปได้สักสามชั่วโมงละนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยดีลต่อไปเนี่ย ไม่พูดถึงไคฮาเวิร์สแล้วนะเพราะว่าเขายื่นไปแล้ว พูดถึงเบนชิเวลต่อได้เลยนะครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยจะเอาแบ็กซ้ายเข้ามาละนะครับก็เป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของเชลซีจริงๆนะครับก็ตามนี้นะครับส่วนดีลของฮาคิมซีเยกก็รอเปิดตัวแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องราวของนาบิเกต้าก็ต้องฟังหูไว้หูอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าข่าวมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลารวมถึงโชเซ่มูรินโญ่นะครับก็ในค่ำคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีคิวนะครับเจอกับทีมเก่าของเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าพลาดนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ